Hi everyone. สวัสดีครับ คุณครูชื่อคุณครูวิทยาศรีสร้อยนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับอ่ะในครั้งนี้นะครับเราจะเรียนในเรื่องของ jobs and careers นะครับอ่ะ jobs คืออะไรเอ่ย นักเรียนรู้ไหมเอ่ยคำนี้แปลว่าอะไร What does it mean, jobs? Job ก็คือเป็นอาชีพเหมือนกันนะครับอ่ะแต่แบบจะไม่เฉพาะเจาะจงเท่ากับ careers นะครับ career ก็จะเป็นแบบอาอาจจะเป็นสายงานนะครับที่เป็นหลักๆเลย อาจจะเป็นครูเป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ teacher or policeman อะไรอย่างนี้นะครับอ่าหรือ police officer อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ามีหลากหลายอาชีพนะครับ แต่ว่าเป็นหลักๆเลยนะครับ อาจจะเป็น government officials อย่างนี้นะครับ เป็นราชการอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาดูนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นครูมีให้เดานะครับอ่ะลอง guess ดูซิว่า jobs แต่ละ job เนี่ยมันคืออะไรนะครับ description ให้เราดูนะครับ description คืออะไรอ่าเป็นความหมายนั่นเองนะครับอ่ะแต่ละอาชีพนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ Guess my job นั่นเองนะครับอาอาชีพของฉันคืออะไรนะครับอ่ะเรามาดูเลยอาชีพแรกนะครับอ่ะโอเค I do so many things that it's amazing. I can help you in many ways. Above all, I protect you. I can direct traffic. I can find the bad guys and arrest them. I wear a blue uniform and I drive a black and white car. I am a อ่าเดาได้ไหมครับ Could you guess? เขาบอกว่าอะไรเอ่ยแรก ๆ เลยเขาบอกว่าฉันเนี่ยทำงานหลายอย่างมากเลย แต่ว่าเป็นแบบ amazing amazing แปลว่าอะไร มหัศจรรย์ถูกไหมนะครับอ่ะ I can help you in many ways ก็คือช่วยแบบหลาย ๆ ทางมากเลยถูกไหมนะครับ ทุกอย่างเลยแล้วก็ฉันเนี่ยเป็นไงเอ่ย protect you สามารถปกป้องคุณได้ใช่ไหมนะครับ แล้วก็ I can direct traffic ก็คือเป็นคนที่แบบควบคุมการจราจรได้อ่ะนักเรียนคิดว่าเป็นใครเอ่ย แล้วก็สามารถทำอะไรได้อีก I can find the bad guys. Bad guy คืออะไร bad แปลว่าเลวหรือไม่ดีถูกไหมนะครับ guys ก็คือเป็นตัวบุคคลตัวคนที่ทำไม่ดีนั่นเองนะครับ แล้วก็ arrest เป็น verb แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าจับกลุ่มนั่นเองนะครับ them ก็คือเป็นคนร้ายนั่นเองนะครับ คนที่ไม่ดี โอเค อ่ะ แล้วก็ใส่ชุดสีอะไรเอ่ย wear a blue uniform อ่ะ อันนี้จะเป็นฝั่งทาง western นะครับ อ่ะ เป็นแบบตำรวจฝั่งทาง western นะนะครับอ่าต่างชาติอะไรเงี้ยนะครับ ไม่เหมือนบ้านเราเนาะนะครับ แต่ว่ารถเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะครับ สไตล์เดียวกันก็คือเป็นแบบสีดำกับสีขาวนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ น่าจะเป็นอะไรเอ่ย โอเค I'm a police officer นั่นเองนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ โอเค อ่ะ ต่อไปนะครับ มาดูเลยอาชีพที่สองนะครับลองดูซิ I come by your house five or six days a week. Uh, I bring you letters, magazines, and packages. I usually put these things in a special box. I drive a little car or I ride a motorcycle. Sometimes I even walk. อ่า น่าจะเป็นอะไรเอ่ย อ่ะ รวมๆเลยนะครับ อ่ะเขาบอกว่า I come by your house เขาไปที่บ้านเราเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก วันใช่ไหมต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็เอาอะไรมาให้ bring แปลว่าอะไร bring แปลว่านำมาใช่ไหมครับนำอะไรเอ่ย letters จดหมายถูกไหมนะครับ magazine นิตยสารทั้งหลายแหละนะครับ แล้วก็พัสดุนั่นเองนะครับ packages นั่นเอง แล้วก็จะมีอะไรเอ่ย I usually put this เขาก็คือคนเนี่ยเขาจะต้องเอาจดหมายเนี่ยไปใส่ที่ไหนเอ่ย I usually put this thing in a special box อ่าหน้าบ้านเราอาจจะมีกล่องใช่ไหมนะครับ แล้วก็จะเอาไว้ใส่จดหมายนะครับ แล้วก็จะมี mail box เข้ามานะครับอ่ะเพราะฉะนั้นอาชีพนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ยนะครับ บางทีเขาก็บอกว่าขับรถเอาจดหมายไปส่ง หรือเอาพัสดุไปส่ง บางทีเขาก็เดินไปหรือบางทีก็ขับมอเตอร์ไซค์อ่ะน่าจะพอเดาได้เนาะนะครับ อาชีพนี้คืออะไรเอ่ย I am a postman อ่า I'm a postman นะครับ เป็นบุรุษไปรษณีย์นั่นเอง หรือว่าอีกคำหนึ่งเขาใช้คำว่าอะไรเอ่ย ใช้คำว่า mail carrier นั่นเองนะครับ mail carrier carry นะครับ carry ตัด y เติม ier นะครับ เป็นตัวบุคคลหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าเอาเมลไปนะครับอ่าเอาจดหมายหรืออะไรไปเป็นคนที่ถือนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะไปส่งให้กับเจ้าบ้านนะครับอ่ะโอเคนะครับ ต่อไปนะครับ let's see โอเคเขาบอกว่า we are in the army in the army army ก็คือเป็นไงเอ่ย เป็นแบบแบบกองทัพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนะครับ อาจจะเป็นอาชีพอะไรเอ่ย ลองดูซิ we are wearing our camouflage อ่า uniform so that the enemy cannot see us. Our job is to protect our country. Sometimes we travel in helicopter. We always obey orders. อ่ะเรามาดู meaning สินะครับ ความหมายคืออะไรเอ่ย เขาใส่อะไรด้วย เขาใส่แบบชุดอำพรางด้วยคำว่าอำพรางภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ย camouflage นั่นเองนะครับ แบบที่จะไม่ให้ใครเห็น enemy แปลว่าอะไรเอ่ย ศัตรูนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ให้เขาเห็นเรานะครับ เพราะฉะนั้นอาชีพนี้พอเดาได้ไหม เขาปกป้องประเทศอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นเดาจากสีเสื้อได้เลยนะครับ We are Soldiers นะครับ soldiers นะครับอาเติม s ไปด้วยเพราะว่ามีหลายคนนั่นเองนะครับ อาชีพนี้คืออาชีพเป็นทหารนั่นเองนะครับ โอเค good job อ่ะต่อเลยนะครับ My job is very important เขาบอกว่างานของเขานี่แบบสำคัญมากเลยนะนะครับ I protect and save your home ป้องกันหรือว่าเขาแบบเป็นคนที่แบบไปพิทักษ์แล้วกันอาใช้คำนี้ว่าไปพิทักษ์บ้านเราให้ปลอดภัย เวลาเกิดภัยขึ้น I wear a special uniform, usually black ใส่ชุดที่ป้องกันตัวเอง เวลาเขาไปช่วย ต้องคิดเหตุการณ์ว่าเขาไปบ้านเราแล้วเขาใส่ชุดแบบ protect ตัวเขาเนี่ย แสดงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ I ride in a big red truck ขับรถแบบขับรถบรรทุกนะครับ คันสีแดงๆอ่าน่าจะพอคิดภาพออกใช่ไหม I spend a lot of time practicing to do my job well and I am always ready to help you อ่าเพราะฉะนั้นลองเดาซิดูจากรูปแล้ว Try to guess from the picture. I am a fireman อ่า fireman or firefighter นะครับก็คือเป็นพนักงานดับเพลิงนั่นเองนะครับอ่าหรือว่าหนูจะแปลแบบตรงตรงตัวเลยก็ได้ว่าคนที่แบบไปต่อสู้กับไฟนั่นเอง ต่อไปนะครับ I take care of everyone อ่าลองเห็นภาพแล้วน่าจะพอเดาได้เนาะเขาบอกว่าเขา take care ทุกคนเลยจากอะไรเอ่ย babies เด็กๆ จนถึงผู้ใหญ่หรือว่าคนแก่เลยใช่ไหม to all people นั่นเองนะครับ I give you advice advice คืออะไร advice ก็คือเป็นการให้คำแนะนำถูกไหมนะครับอ่ะ about what to eat การแนะนำอาหารแบบไหนที่จะให้เรากินอะไรอย่างนี้ I also give you injections and pills injection แปลว่าอะไรเอ่ย ฉีดยานั่นเองนะครับ pills อ่า pills ก็คือเป็นยานั่นเองนะครับเขาทั้งฉีดยาแล้วก็ให้ยาเราด้วยนะครับอ่าบางครั้งเป็นไงเอ่ย Sometimes I take your temperature อ่าคำนี้ออกเสียงให้ถูกเนาะนะครับ temperature ก็คือเป็นการวัดอะไรเอ่ย อุณหภูมินะครับอ่าวัดอุณหภูมิในร่างกายว่ามีไข้ไหมหรือปกตินะครับ I am just like a vet, except that I take care of people. เขาทำเหมือนกับการรักษาแบบอ่าแต่ว่าเป็นหมออะไรเอ่ย vet veterinarian ก็คือเป็นสัตวแพทย์นั่นเอง except แปลว่าอะไรเอ่ย except ก็คือยกเว้น แต่ว่าเขารักษาใครเอ่ย เขารักษาคนนั่นเองอ่ะอันนี้ตอบได้เลยง่ายๆนะครับ ตอบอะไรดี I'm a doctor. โอเค good job. Scared. This is how most people feel. อ่ะลองเดาซิว่าคำแรกคือกลัวนะครับอ่ะใครๆก็กลัวว่าไปหาหมอแบบนี้เขากลัวอะไรเอ่ยอ่า When they visit me, I help keep your teeth อ่าคำว่า teeth แปลว่าอะไร teeth healthy คือฟันนั่นเอง อันนี้พอจะเดาได้เนาะนะครับ I clean them and I fill your cavities คำว่า cavity ก็คือเป็นแบบเหมือนเราฟันผุหรือฟันที่แบบมีรูนะครับที่เป็นโพรงนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะไป fill fill แปลว่าอะไรเอ่ย ไปเติมไปใส่นะครับ นั่นคือการอุดฟันนั่นเองนะครับ I am a Dentist อ่านะครับโอเค dentist แปลว่าอะไรเอ่ยหมอฟันนะครับเรามาดูประโยคข้างล่างเนาะนะครับอ่ะเด็กๆ คนนี้เดาภาพออกเนาะว่ามีทั้งฟันแล้วก็ fairy fairy ก็คือเป็นนางฟ้านะครับอ่ะ I just visited my dentist. He gave me a new toothbrush นะครับ toothbrush ก็คือแปรงสีฟันอันใหม่ถูกไหม And I lost another tooth today เหมือนฟันร่วงฟันหลุดอ่ะเป็นความเชื่อของเด็กๆเนาะนะครับ So the tooth fairy is going to come tonight เหมือนกับว่าเขาน่าจะมี fairy มาเอาฟันของเขาไปแล้วก็ leave me นะครับ some money อ่าอาจจะทิ้งเงินไว้หรือเปล่านะครับส่วนคำว่า yippee แปลว่าอะไร แปลว่า yay or ชัยโยนั่นเองนะครับ yippee นะครับโอเคอ่ะต่อไปนะครับ I can be a man or a woman. I work with children and adults. Uh, I work in a special building. I teach the whole world to read and write uh, and also teach them lots of interesting พอเดาได้ไหมครับ มีคำว่า teach แสดงว่าต้องเป็นอะไรเอ่ย เป็น teacher อ่าโอเค เดี๋ยวครูจะกระชับแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวเร่งให้นะครับ โอเค ลองดูซิว่าอาชีพต่อไปอ่ะลองเดาซิอ่ะเดาอย่างรวดเร็วนะครับ My job is underwater งานของเขานั่นคือทำงานที่ใต้น้ำถูกไหม underwater. I work in seas and oceans คำว่า sea คืออะไรเอ่ยทะเล ocean แปลว่ามหาสมุทรถูกไหม and sometimes rivers ในแม่น้ำด้วยถูกไหมอ่ะ I wear special clothes to keep warm and protect myself เขาใส่ชุดเพื่อให้ร่างกายงั้นเป็นไงเอ่ย warm อบอุ่นถูกไหม protect myself ก็คือป้องกันตัวเองถูกไหมครับอ่ะ I also carry oxygen เขาต้องแบบ carry oxygen ด้วยนะครับ bottle on my back นั่นเองนะครับอ่ะ back I wear a mask ใส่มาสก์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ flippers flipper ก็คือตีนกบนั่นเองนะครับ Too sometimes I look for treasures อ่า and sometimes I just look for missing object อ่าพอเดาได้ไหมครับ น่าจะเป็นอาชีพอะไร Missing object แปลว่าอะไรเอ่ย missing objects ก็คือสิ่งของนะครับ หรืออะไรที่มันหายไปนะครับ แต่อาชีพนี้เขาสามารถหาได้ถ้ามันร่วงหรือหล่นลงไปในน้ำโอเค เดาได้ไหมครับอ่า I'm a diver อ่า diver แปลว่าอะไรเอ่ย นักประดาน้ำนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวดูต่อนะครับ I work in a special building that is always quiet เป็นสถานที่ที่แบบว่าเข้าไปแล้วต้องเงียบเลยนะครับ The building is filled with shelves of books นะครับ แต่ละชั้นแต่ละชั้นจะมีหนังสือนะครับ computers, magazines and D V Ds. You can borrow all these things เราก็สามารถไปยืมได้อ่าส่วนใหญ่นักเรียนไปยืมหนังสือที่ไหนเอ่ย พอเดาได้ไหมไปยืมกับใครอ่าในแต่ละโรงเรียนเราจะต้องมีพนักงานอยู่แล้วนะครับอ่ะอาชีพนี้เราเรียกว่าอะไรเอ่ย I'm a librarian นั่นเองนะครับ librarian นั่นเองนะครับ แปลว่าบรรณารักษ์ห้องสมุดนะครับ โอเคอ่ะต่อไปนะครับ What would you do without me อ่ะคุณจะทำยังไงถ้าไม่มีฉันอ่าถ้าไม่มีฉันคุณจะทำยังไงลองดูประโยคถัดมานะครับ I solve แปลว่าอะไร solve แปลว่า แก้ไขถูกไหมนะครับ หรือว่ามาช่วยเหลือนะครับในด้านไหนอะลองดูซิว่าเขาเป็นช่างอะไรนะครับอ่ะ I solve all your kitchen ทั้ง kitchen แปลว่าอะไรเอ่ยห้องครัวนะครับ and bathroom นั่นเองนะครับ bathroom problems นะครับห้องน้ำอาจจะมีปัญหาเกิดน้ำรั่วอะไรอย่างนี้อ่าลองเดาได้แล้วใช่ไหมอ่ะ I have a big two kids. Water is my friend and sometimes your enemies. I am ช่างประปานั่นเองนะครับ ช่างประปานั่นเองนะครับอ่ะออกเสียงว่าไงเอ่ย plumber นั่นเองนะครับ อันนี้ขาดไม่ได้ถ้าประปาหรือว่าน้ำท่อน้ำที่ห้องน้ำเราแตกอะไรอย่างนี้นะครับเขาช่วยได้เลย ต่อไปนะครับ I love using a telescope and gazing คำว่า gazing อ่ะเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันเนาะนะครับ at the star and planets in the night sky. One day I hope to discover a new planet. I am an อ่ะลองมาดูซิเขาบอกว่าเขาชอบกล้องโทรทรรศน์นะครับ แล้วก็ gazing แปลว่าอะไร เพ่งมองหรือว่าเป็นการมองดูดาวใช่ไหมนะครับ มองดูดาวนะครับ ทั้งหลายแหล่เลยนะครับ เวลากลางคืนเนาะเขาหวังว่าอะไรเอ่ย One day I hope to discover discover แปลว่าค้นพบถูกไหมนะครับ new planet อาจจะค้นพบดาวเคราะห์ดวงใหม่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะลองเดาได้ไหมครับว่าอาชีพนี้เขาน่าจะเป็นใคร I'm an astronomer อ่าคำว่า astronomer หมายถึงอะไรเอ่ย รู้ไหมครับอ่า astronomer หมายถึงนักดาราศาสตร์นั่นเองนะครับอ่านักดาราศาสตร์นะครับ จะรู้เรื่องเกี่ยวกับดวงดาว แล้วก็โลกทั้งหลายแหละนะครับ ดวงอาทิตย์อะไรอย่างนี้มีหมดเลย ต่อไปนะครับ I love to paint picture. I'm crazy about working with paints and brushes. Today I'm painting a picture of my cat Whiskers. I hope to become a famous อ่าหวังว่าน่าจะเป็นอะไรดี อาชีพนี้ artist นั่นเองนะครับ วาดรูปถูกไหมเดี๋ยวเรามาดู อันนี้ครูมีตัวอย่างให้นะครับอ่า read the ads ads ตัวนี้เป็น advertisement นะครับ advertisement นั่นเองนะครับ เป็นแบบโฆษณานะครับ อาจจะเป็นการหางานนะครับอ่าลองดูซิว่าอันแรกคืออะไรเอ่ยนะครับ Do you like to fix things? อ่า fix ตัวนี้แปลว่าซ่อมนะครับ sink ตัวนี้คืออะไรเอ่ย อาจจะเป็นอ่างล้างมือนะครับ หรือว่าที่ล้างจานนั่นเองนะครับ If your answer is yes, then we have a job for you นะครับอ่าลองดูซินะครับ Speedy plumber เมื่อกี้ให้ดูแล้วครับว่า plumber เป็นช่างอะไร ช่างประปานะครับอ่ะอันนี้ให้นักเรียนอ่านนิดนึงนะครับ อ่านคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวครูจะพาทำแบบฝึกหัดนะครับอ่าลองดู อันนี้คือตัวอย่างของการโฆษณาหางานนะครับ แล้วก็มี time is money นะครับ time is money แล้วก็ actor แล้วก็ actress actor actress ก็คือเป็นดารานั่นเองนะครับ ข้างล่างจะมี Mars Attacks Space Agency นะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับหาอะไรเอ่ย Agency is looking for two monkeys อ่า And one person มีหาลิงด้วยนะครับ เอาไปทำอะไรเอ่ย astronauts ลองดูซินะครับ เกี่ยวกับอวกาศนะครับอ่ะและสุดท้ายเป็นเรื่องของการต้องการอะไรเอ่ย wanted อ่า waiters แล้วก็ waitress นั่นเองนะครับ ต้องการพนักงานนะครับไปช่วยในร้านอาหารนั่นเองนะครับโอเค โอเคนะครับ ให้เราดูนะครับ ลองอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจดูซิว่าเราอ่านแล้วมันใช่ไม่ใช่นะครับ อันนี้ง่าย ๆนะครับ ให้ดูแค่ true or false นั่นเองนะครับ true or false นะครับโอเค เริ่มที่ข้อแรกเลยนะครับ If you like to work at your home อ่าถ้าเราชอบทำงานที่บ้านนะครับ you can call Speedy Plumber ถูกไหม ถ้าหนูจะทำงานที่บ้านชอบทำงานที่บ้าน แต่เราจะไปโทรหา Speedy Plumbers อ่าเช็คตามด้วย ถูกไม่ถูกครับ ข้อนี้ false นั่นเองนะครับ ไม่ใช่เนาะนะครับ ถ้าหนูจะโทรหา Speedy Plumbers ก็คือก็ต่อเมื่อท่อประปาที่บ้านนั้นแตกอะไรประมาณนี้นะครับอ่าซึ่งมันไม่ใช่ มันก็ผิดนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่ สอง ครับ If you like to fix sink, you can call Bob. ถ้าคุณอยากจะซ่อมอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่นะครับ เกี่ยวกับการใช้น้ำในบ้านเนี่ยจะต้องเรียกบ๊อบ อันนี้คือถูกแล้วนะครับ true นะครับ good อ่ะต่อไปข้อที่ สาม ครับ You don't need an interview if you want to become an astronaut ตัวนี้ถูกไม่ถูก false แน่นอนนะครับ คุณจะต้องไป interview ก่อนนะครับ ถ้าไม่ interview ไม่ได้นะครับ interview แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าสัมภาษณ์นั่นเอง โอเค ต่อไปข้อที่ สี่ ครับ You might have to work with animals at the space agency ไปทำงานเกี่ยวกับสัตว์ด้วยใช่ไหม โอเค that's true นะครับ ต่อไปข้อที่ ห้า ครับ The Hollywood Movies Company is looking for people with acting experience อันนี้ถูกไม่ถูก ต้องการคนที่มีประสบการณ์ถูกไหมที่จะมาเป็นดารานักแสดงถูกไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบถูกแล้วนะครับ true นั่นเองนะครับโอเค ต่อไปข้อที่ หก นะครับ Alice Restaurant is located on Main Street อ่าเราจะเห็นตัวย่อของคำว่า Main Street ไหมครับอ่า Main แล้วก็ S T อ่าอันนี้เดาได้เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ถูกหรือผิดอ่าถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นร้านอาหารเราก็ต้องอยู่ในถนนหลักๆ ใช่ไหมนะครับ ต่อไปข้อที่ เจ็ด You should call tomorrow if you want to work at Speedy Plumbers อันนี้ถูกหรือผิด เขาบอกว่า you should call tomorrow คุณต้องโทรพรุ่งนี้นะ ถ้าคุณอยากจะทำงานกับ Speedy Plumber อ่าถูกไหม ผิดนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าอะไร call now อ่า call now นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปข้อที่ แปด ครับ Ellie has a new restaurant เขามีร้านอาหารใหม่ไหมอ่า ลองเช็คซิโอเค that's true นะครับ ต่อไปข้อที่ เก้า You can start work next week at the restaurant สัปดาห์หน้านี่มาทำงานได้เลยไหมนะครับ อ่า ในเนื้อเรื่องเขาบอกว่าอะไรดี อ่าเป็น false นั่นเอง ต่อไปนะครับ You must go to some town U S A if you want to become rich. ถ้าเราอยากจะรวยเนี่ย เราจะต้องไปเมืองสักเมืองหนึ่งในอเมริกา แต่ว่าป้ายประกาศก็ติดว่าไง อยู่แค่บ้านเฉยๆ เพราะฉะนั้นเราต้องไปไหม ไม่ต้องไป เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกหรือผิด ข้อนี้ผิดนั่นเองนะครับ เป็น false นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปครูมีอยู่ สามคำให้เราดูนะครับอ่าคำว่า lifeguard นั่นเองนะครับ summer jobs อ่า ride operator นะครับ แล้วก็ tour guide นั่นเองนะครับ มีอยู่ สาม อาชีพนะครับ lifeguard ก็คือเป็นคนที่แบบว่าช่วยดูแลนะครับ อาจจะเป็นแบบถ้าเป็นในสระว่ายน้ำก็จะมีเป็นคนช่วยดูแลว่าว่ายน้ำเป็นยังไงนะครับ เราก็จะเป็นการไปช่วยเขาได้ทันท่วงทีอะไรอย่างนี้อาชีพนี้เนาะนะครับ เป็นอาชีพแบบปกป้องดูแลคนใช่ไหมอ่ะถ้าเป็น ride operator นี่จะเป็นลักษณะเกี่ยวกับการอ่ามอนิเตอร์หรือว่าดูแลการปั่นจักรยานหรืออะไรอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็ tour guide นั่นเองก็คือเป็นงานเกี่ยวกับทัวร์นั่นเองนะครับ เป็นไกด์เป็นมัคคุเทศก์นั่นเองอ่ะโอเค ready อ่ะลองดูซิว่า สามคำเมื่อกี้น่าน่าจะเป็นคำไหนในข้อที่ หนึ่ง นะครับ โอเค You don't have to spend all summer in an office. Here are some other possibilities for summer jobs. ทีนี้มีอยู่ สอง แบบที่ครูจะอธิบายก็คือมีคำว่า get the job คำว่า get the job คืออะไรเอ่ย get คือเราจะมีคุณสมบัติยังไงนะครับ เรามี quality หรือว่า qualify ของเรานี่เป็นยังไงนะครับอ่า qualities นะครับ คุณสมบัติของเราก็คือ you have to be at least sixteen years old แน่นอนว่าต้องมีอายุ สิบหก ปี ถูกไหม Of course you have to be a good swimmer ต้องว่ายน้ำเป็นด้วยนะครับอ่า but you also have to have special qualification ก็ต้องมีคุณสมบัติที่แบบว่าสามารถช่วยเหลือมีเทคนิคดีๆ เนาะ rescue techniques and first aid นั่นเองนะครับ aid ตัวนี้แปลว่าช่วยเหลือนะครับ Ask about training at your local นั่นเอง swimming pool น่าจะพอเดาได้เนาะ ถ้าเป็น do the job ก็คือสิ่งที่เขาจะต้องทำคืออะไรทำก็คือ uh, your job is to save people's lives นั่นเองนะครับ You have to be ready to act quickly จะต้องแบบช่วยทันท่วงทีอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ you have to work at weekends ด้วย ก็ทำงานแบบสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้นะครับอ่าเป็น lifeguard นั่นเองนะครับอ่าโอเค ต่อไปนะครับ อาชีพที่ สอง ครับ คุณสมบัติของเราจะต้องทำไงเอ่ย You have to be at least sixteen years old เหมือนเดิมนะครับอ่าอาชีพ สิบหก ปีนะครับ อย่างน้อยอย่างน้อยนะครับอ่า you have to have a responsible มีความรับผิดชอบ responsible attitude attitude คือทัศนคติ and you have to be good with people เราจะต้องเป็นคนที่แบบว่ามีอัธยาศัยที่ดีกับผู้อื่น บุคคลอื่นอะไรอย่างนี้เนาะ uh, you have to start นะครับ and stop uh, right explain the rules help people in and out นะครับก็คือเป็นการช่วยเหลือเกี่ยวกับการปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะโอเค คิดว่าน่าจะพอเดาได้เนาะเมื่อกี้ให้ไป สามคำอ่ะ อันนี้ตอบว่าอะไรดี Ride operator นั่นเองนะครับ โอเค อ่ะ โอเค สุดท้ายข้อที่ สาม นะครับ Get a job, you have to be at least eighteen years old. You have to speak good English นะครับ ก็ต้องพูดภาษาอังกฤษเก่งด้วยอ่าเพราะฉะนั้นสุดท้ายเป็น tour guide นั่นเองนะครับ พาแบบท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับอ่ะ you have to deal with travel ก็คือ deal แปลว่าเราจะต้องทำงานหรือว่าติดต่อกับคนที่เขามาท่องเที่ยวนะครับ ว่าจะเป็นการช่วยเขาในเรื่องของการแก้ปัญหานู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ ทุกอย่างเลย แต่ว่าต้องมีใจรักเนาะนะครับอ่ะ seven days a week นะครับ seven days คือทำงานทั้ง เจ็ด วันเลยนะครับโอเค ก็หวังว่าวันนี้นะครับเราน่าจะได้คำศัพท์นะครับ เกี่ยวกับอาชีพไปบ้างเนาะนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปฝึกฝนด้วยนะครับ ว่าคำศัพท์แต่ละคำศัพท์นี่เป็นยังไงอาชีพนี้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็นั่นแหละครับ อย่าลืมทบทวนเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน